Hello ผม Ikkyu ซังนะครับ เราก็จะมาเล่น Brawl Stars นะครับ วันนี้ก็ <coughs> มีการอัปเดตใหม่อีกแล้วนะครับ อัปเดตก็อดซิลล่านะ โหมดก็อดซิลล่าคือ มีก็อดซิลล่า2ตัวนะครับ ฝั่งนู้นกับฝั่งเรานะ เป้าหมายก็คือโจมตีเมืองนะครับ มี2ฝั่ง เมืองฝั่งไหนเนี่ย พังหมดก่อน ฝั่งนั้นก็คือจะแพ้นะครับ นั่นแหละ ประมาณนั้นเลย นะลืมบอกนะครับ มันมีการกลายพันธุ์เข้ามาด้วยครับ การกลายพันธุ์เนี่ยจะมีเฉพาะบางตัวเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดมี 40 ตัวในเกมนี้นะ ตอนนี้ผมได้ประมาณ 20 ตัว การกลายพันธุ์เนี่ยได้จากไข่นะครับ ไข่นี่ก็มาจากอีเวนต์เนาะ ชนะก็ได้ไข่นั่นแหละ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ได้ของทั่วๆไปด้วยนะ กินหนึ่งที่ซื้อมาแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เล่น ไม่ได้อัดคลิปไว้เฉย โอ้ โห แม่งกลายพันธุ์หมดเลย นะครับก็อดซิลล่าเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ ไม่ดูเลยเฮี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 ย เฮียเพื่อนกู อุ้ยไม่ไหวว่ะ หน่อยดิเพื่อนหน่อยดิ มันแหลกจังวะ โอ้ยเฮียโดนยับเลยอ่ะ เฮียเอ้ยแพ้ว่ะ แพ้ว่ะ อะไรวะ
ชิบหายหมดแล้ว
ครับพอดี เฮ้ยชนะเฉย กูจะบ้าครับนึกว่าจะแพ้ซะแล้ว เฮ้ย ชนะได้ไง ขอโทษที่เงียบนะครับ คือแบบคือกูตึงจริงนะแบบ เกมแม่งตึงไงแม่งต้องเงียบ <laughs> ขอไปขอไปขอไป แม่งตึงอ่ะนึกว่าจะแพ้แล้วเว้ยเมื่อกี้เนี่ยก็เลยแบบกูไปให้สุดเลยดีกว่า สุดท้ายชนะเว้ยไอ้เหี้ย เลือดบ้านผมอะเหลือแค่3เว้ย 3% ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบโหกูตีได้เร็วขนาดนั้นเลยตีได้ลึกขนาดนั้นกูจัดเลยไปให้สุดครับ งงว่ะชนะได้ไง เดี๋ยวผมจะเล่นตัวอื่นบ้างนะ ตัวนี้ตัวที่กลายพันธุ์เนาะโอเค ก็จะเป็นเอลปิโมเนาะมี skin ด้วยนะ skin ก็สุ่มได้ ไป let's go โอเค ใครที่เก็บของที่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย ก็จะได้เป็นก็อดซิลล่านะครับ ประมาณนั้นเลย โคเก็บปุ๊บ มาดิวะ มาดิวะ มึงห้าวเหรอเพื่อน มึงห้าวเหรอฮัลโหล มึงห้าวเหรอ อย่าห้าว อย่าห้าว บอกไว้ก่อน <laughs> เอาดิเพื่อนเอาเลย ไปตีตีตี เดี๋ยวกูเอาไอ้ที่นี่เอง ไปไหน มึงไปไหน มึงจะไปไหน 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 <laughs> เออเดินมาตายตลอดครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูเพิ่งสังเกตบ้านกู เอ้า เละเลยครับ เละ น้ำไส้ครับ อีกแค่นิดเดียว ไปฝั่งนู้นนี่เพื่อน ไปฝั่งนู้น คือเรา ไม่นะ บ้านเรา แล้วเมืองมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ เมืองมันอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ โอ้ยหาเมืองไม่เจอวะเมืองมันอยู่ตรงไหนวะ คนงงเลยกูตีแบบตั้งนานอ่ะ โอเคมา โอ้ย ใครเป็นก็อดซิลล่าเพื่อนไม่มีใครเอากูเองก็ได้ น้ำไส้นะครับ เจอกูดีครับ นี่ไงครับเฮ้ยเหี้ย TikTok ไม่อย่างโกงอ่ะ เออ มึงยิงทะลุบ้านได้ไงเนี่ยอ๋อ เหี้ย โอ้ยตาย หายแล้ว ไปไปเพื่อนไป เวนเอ้ยก็อดซิลล่าเดี๋ยวโดดใส่ยับยับเลย เวนเอ้ย เวนจริง <laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีแล้วค่อยๆคุยมีแล้วค่อยคุยกัน มันก็ตายเหมือนกันเอาดิ ก็อดซิลล่าแม่งมาอีกแล้วมึงห้าวจังเลยนะเดี๋ยว สักทีสักทีเดี๋ยวรีโค เอ้ยไม่ตาย โอ้ยเดินจู๊กไม่ไหว มีตัวยิงแรงๆไปดิเพื่อนไปดิไอ้เหี้ยมึงดูริโคดิเพื่อนไอ้สัส วิ่งโอ้ยชีต เอ๊ะว่ะ เพื่อนไม่ดูริโคเลยว่าริโคแม่งตีบ้านอยู่เนี่ยไอ้เวนเอ้ย งามไส้ครับ ไหนวะ หายแล้ว กูดูว่าเฮียแล้ว นี่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยเหลืออีกสองหลังบ้านเหลืออีกสองหลัง โน อย่ามึงอย่าเข้ามา มึงอย่าเข้ามา มึงอย่าเว้ย หายเอา เหลืออีกสองหลังกูไปเอง กูไปเองเพื่อนกูไปเอง ตรงนั้นไงตรงนั้นไง อย่าขวางกูไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง นิดเดียวเองฮัลโหลเพื่อน หายแล้ว เดี๋ยวกูไปเอง เดี๋ยวได้รู้ว่าใครเร็วกันครับ โอ้ยวีนเอ้ย เฮ้ยแต่เราชนะป่ะเราชนะนะเราเหลือบ้านเยอะกว่า ชนะแล้วโว้ย แม่งเหลืออีกสองหลังมึง เพิ่งได้มานะ
That was too close.
ซื้อมาด้วยแบบ ด้วยการเก็บตังค์แบบว่า ยากลำบากสุดๆครับ เก็บเยอะมากเพื่อเอา skin เนี้ย แพงแค่ไหนผมก็ซื้อเอาดิ skin แฟงอ่ะ
You'll get a kick out of this.
ผม ชอบไง Let's go เพื่อน skin สวย skin สวย หนึ่งนะ
The adversary.
แม่งแม่นจังวะ แม่งแม่นไอ้เหี้ย โอ้ย แม่งแม่นจังวะ โอ้เพื่อนกูโดนนะเพื่อนกูโดนไม่เป็นไรมิโก้โดดใส่มิโก้โดดใส่เอาเหี้ย ตรงนู้นอ่ะมิโก้แม่งโดดใส่เกล มาดูพี่เสือเราหน่อยยิง โอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย เซิร์ชว่าไงเซิร์ช เอาหายยิง เหี้ยมึงกูดูเซิร์ชสวย อ้าวเวรแล้วไง ไอ้เหี้ยเหลืออุ้ยเหลือ3ตัว เฮียเหลือ3ตัวเพิ่งสังเกต ฝั่งนู้นเราเหลือ3ตัวฝั่งเราเหลือตัวเดียว ลืมบอกนะครับคือทุกครั้งที่ทีมเราตายหรือว่าฝั่งมันตายนะครับมันจะอัพเวลขึ้นมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ ทีมไหนแม่งเหลือน้อยสุดแม่งก็จะอัพเต็มนะครับ อัพเยอะสุดง่ายๆพลังก็จะเยอะสุด มันจะได้แบบว่าไม่ ไง ไม่โกงเงินไปเนาะสูสีประมาณนั้นแหละ เพราะแม่งแบบถ้าพลังเท่ากันแม่งโดนลุมก็แม่งยังไงก็แพ้ถูกปะ ลิ้นพันนะโทษที เพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดน ไงโดดไปโดดไปโดดใส่ แม่งยิงมาแล้วอู้ยรอดโอ้โห สเต็ปแม่งได้ว่ะ เฮ้ย อุ้ยเฮียเกือบ เพลงสเต็ปดีเว้ย อู้ สเต็ปดีอยู่ เจ๋งเลยเพื่อน เกือบเก็บหมดทั้งทีมอ่ะดิ แม่งเทพแค่ไหน แค่นี้ก็เก่งแล้ว แม่งเอ้ยกูจะเข้ายังไงวะ เชี่ยเชี่ย ไม่ต้องทำอะไร <laughs> เร็วกว่าโว้ย <laughs> เชี่ยวิ่ง วิ่งเจ็บเจ็บจี๊สเจ็บจี๊ส
สวัสดีครับ
How do I look?
อ้าวอีเวนเอ้ย กูสาหนีรอดแล้วมิโก้แม่งโดดมาจากไหนโอ้ไอพวกซุ่มเอ้ย เอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิแม่งยืนนิ่งอ่ะแม่งน่ายิงเหลือเกินยืนนิ่งๆอ่ะสักทีดิสักทีดิ ครับเพื่อนเราเพื่อนเราเข้าใส่เลยนะไม่รอเลยเพื่อนเราเข้าใส่เลย มาดูอีกาหน่อยครับนกนก <laughs> นกยังไงว่าไง แม่งโดดแล้ว หาแล้วพวกมึง มันโดดแล้วว่ะ นกนกกูโดน นกกูโดนไอ้เหี้ยเพื่อน หนีแล้วลิงลิงลพบุรีเหี้ย ยิง ยิงยิงให้โดนเนี่ย ลิงลพบุรีเหี้ย แม่งเกือบ
Buttery smooth moves.
เหี้ยเจ็บ เบื่อไว้ตัวยิงไกลเนี่ยแม่ง จะหลบมึงยังไงก่อน เพราะมันเหนื่อยหลบแม่ง เข้าใจอ่ะเหี้ย
That was too close.
ตายปะตาย เลือดแม่งหมดพอดี ลิงลพบุรี ลิงลพบุรีลิงลพบุรี เหี้ย ระวังโดนลิงลพบุรีโดนใส่ไอ้เหี้ยเพื่อนกู หายแล้วลิงลพบุรีกูมาแล้วอ๋อไปแล้ว โอ้ เดี๋ยว เชี่ยเชี่ยเชี่ยเจ็บ กูโดนเดียวตาย โอ้ยเจ็บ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  ไม่กล้าเข้าเลยว่ะแม่งแรงทั้งนั้นเลย สัตว์เอ้ยหลบเก่งยังวะ เพื่อนกู แตก บอกเลย อย่าห้าวครับอย่าห้าวลิงอยู่นั่น เอาดิเอาดิ เอาดิฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหล my friend อ่ะเชี่ยเดี๋ยวกูคนเดียวเหรอวะ เอาเฮียเฮีย เวน
That was too close.
เฮีย ลิงลพบุรีเฮีย เกือบแพ้
It's popcorn.
รอติดตามดูนะครับ ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปแบบนี้นะครับออกมาอีกนะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ